เสแตล่นธนูบ้างธนูเวอหนึ่งโอ้โยเ้นนี้จริงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮัทโธลฉันมาจากนี่แดดที่กุทยแต่พกแป้งโกกิมาแต่ไอโปะนะ sao sang tên cua chat đây nhá ai wá ai yêu chết rác ya tay chat chạy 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 chạy

เราไม่สบายตัวอ้มีคนอ้่ะเรามีคนอ้ววดีไป เกิดงมันเกิดมาแล้วมึงพ่มนเกิดมาแล้วมึงเกิดมาแล้วมึงเกิดมาแล้ยเอ้าโอ๊ยโอ้ย เอาที่สัตว์อ้สัตว์อันึ่งนี่นะโอ้โหเฮีอ้ยอ้ยแม่ไม่ลปอยเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเจอ ตายกรายเอาตกไปตายเองอีลาบลาอุ oh. ้ยเมื่อกี้มึงด่าใครลาบอาจารย์ตัดอ้อ้ยอาเจมอเอา พี่น uh, uh, <laughs> oh, ้องกันว่ะพี u, uh. <laughs> <¿qué> ่น้องพี่น <sighs maintenant> ้องโอ้เลราหนีกูตายเอ่ะตายตา้ยตายตายตตายตายยตายบายตายตาายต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 อยตายยต่บายตายยตายตายตยตายตายตายตยตายตายตาอตยตตายตายตย เรียบร้อยเืองติดแล้วเรียบ้อยเเงติดแล้วตาย